ตอนนี้อะคะตอนนี้5 เดือนค่ะจะ6 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้แบบว่ารู้สึกเปล่งมาก เมื่อประมาณแบบไม่กี่วันนี้รู้สึกท้องเหมือนใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงอะไม่รู้ทำไมอึดอัดอะเริ่มนอนแล้วหายใจไม่สะดวกแล้วตอนนี้
มีดิ้นดิ้นยัง
ดินดินถีบตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลูกคนหรือลูกจีจ้าคือถีบแรงมากแล้วก็แบบคิดว่าลูกน่าจะแบบตัวยาวอ่ะเหมือนพ่ออ่ะแขนขายาวอ่ะนางก็เลยถีบอึดอัดอย่างเงี้ยเนาะ
คุณพ่อมีคุยหรือมีร้องเพลงกับน้อง
คุยคุยแต่ไม่อยากให้คุยมากเพราะว่าพ่อพูดไม่ชัดกลัวลูกออกมาแล้วแบบพูดไม่ชัดแล้วฟังอะไรไม่รู้เรื่อง ก็เลยไม่อยากให้พ่อคุยเยอะให้พ่อเลือกเปิดเพลงดีกว่าเพลงที่ไม่ใช่พ่อร้อง ดีกว่า
อายุครรภ์เริ่มมากขึ้นแล้วมีกังวลความกังวลมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ จริง ๆ ป้าไม่ได้กังวลอะไรเลยอ่ะแล้วก็น้ำหนักกิฟไม่ได้ขึ้นเยอะไม่ได้แบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีเริ่มอึดอัดเริ่มเหมือนรู้สึกเหมือนตัวเองเหมือนหมูอ่ะเวลานอนอาจจะมีแบบรู้สึกคลอกๆนิดนึงกรนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนหมูแล้วหายใจลำบากนิดนึงนอนตะแคงอะไรก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แฟนก็บอกว่าเราท้องแล้วยิ่งสวย
อ๋อขอบคุณมากค่ะสามีก็พูดแบบนั้นตลอดเลยสามีชอบบอกเหมือนหมูดีชอบลูบท้องอะไรอย่างเงี้ย คนก็ชอบมาลูบท้องแบบขอหวยขออะไรอย่างเงี้ยโชคดีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกตลอดเลยนะ
อาการแพ้ท้องเป็นยังไงบ้างคะ
กิ๊บไม่แพ้เลยค่ะกิ๊บ happy มากไม่เป็นอะไรเลยสนุกสนานอารมณ์ดีมากไม่แบบไม่หงุดหงิดไม่อะไรด้วย แล้วก็อาจจะมีแบบตอนช่วงวันแต่งงานที่แบบเหนื่อยก็เหมือนแบบพังไป2-3 วันเลยอย่างเงี้ยแบบไม่ออกจากห้องไม่คลานไปไหนเลยอยู่เฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้โอเคแล้ว
ไม่มีหยุดรับงานไหม
อะไรนะคะ
จะมีหยุดรับงาน
ไม่หยุดค่ะไม่หยุดทำงานตลอด
กิ๊บซาวอย่าง
ค่ะซาวตอนนี้ยังไม่ได้ซาวเดี๋ยวอาจจะต้องมีไปซาวเพิ่มเพื่อดูแบบหน้าลูกว่าจะหน้าเหมือนใครสาธุหน้าเหมือนกิฟก็แล้วกันนะแต่เอาความสูงพ่อไปนะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีเหมือนไปคัดกรองเบาหวานนะคะ
หลายคนสงสัย
รู้แล้วค่ะผู้หญิง
หลายคนสงสัยว่าเราใส่รองเท้าส้นสูงมันไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นค่ะเมืองนอกเขาก็ใส่กับคุณดาราทุกคนเขาก็ใส่กันคือใส่ได้แต่เวลาเดินเนี่ยต้องระวังคือคุณหมอบอกว่า คือถ้าล้มไปหรือว่าขาพลิกมันไม่มียาทาแค่นั้นเอง ไม่เป็นอะไรค่ะคุณใส่ได้ค่ะปกติ
สามีว่าไงบ้างคะเราไม่ลดความแซ่บลงเลย
ไม่ค่ะสามีชอบสามีบอกนี่มึงท้องหรือเปล่าเอาจริงๆนี่คือท้องใช่ไหมบางทีแต่งตัวแบบเยอะมากสามีรอประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าไม่ออกมาสักทีตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้ตอนนี้เสื้อผ้ามันเริ่มใส่ไม่ได้งานกางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบยังแต่งตัวแซ่บเหมือนเดิมเขาก็ชอบ
ก็ยังหึงยังงอนเหมือนเดิม
หึงไม่รู้อะไรอ่ะสวยไปหมด นี่มาคนเดียวอ่ะต้องแบบแอบมา
รูปแบบการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปบ้างบางอย่างไหมคะการนอนหรือการรับประทานอาหาร
มีค่ะมีก็อย่างนอนเนี้ยก็ต้องนอนเร็วขึ้นแต่ว่ากิ๊บก็นอนเร็วยากเพราะว่าถ่ายละค ไงทั้งถ่ายรายการด้วยถ่ายละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีถ้าสมมติช่วงสัก 8-9 เดือนอาจจะต้องงานลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็มีใกล้ละครใกล้ปิดแล้ว
พี่กิฟมีซื้อของเตรียมไว้ให้น้องหรือยังเอ่ย
ไม่ซื้อค่ะเรารอสิคะเรารอค่ะ
แล้วขวัญ
เราก็แบบถ่ายรูปว่าเรามีท้องตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราใกล้แล้วนะเราไม่ต้องซื้อค่ะเรารอค่ะเรารอ
มีทยอยมาบ้างยังคะ
ก็มีค่ะมีเริ่มมีแล้วแล้วก็กิ๊บเป็นคนที่แบบใครลูกใครไม่ได้ใช้ของส่งมาส่งมาเอามาเอามาได้หมดไม่มีปัญหาค่ะ
อันนี้กิ๊บวางแผนคลอดเองหรือว่าผ่าหรือไง
จริงๆสามีอยากให้คลอดเองแต่ว่ากิ๊บกลัวแบบ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่กระชับ
กลัวมันแบบมันไม่แบบ
มาแล้ว
ปึงปังอะเนาะแต่ว่าก็ดูว่าถ้าสมมติถึงเวลานั้นถ้าสมมติว่าคุณหมอให้คลอดเองได้ก็คลอดแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ผ่า
เดี๋ยวนี้ชอบมีแฟนๆบอกว่าเป็นห่วงเราเกินไปมีบ้างไหมคะกรณีแบบนี้
เรื่องชื่อน้อง
มีเยอะแยะเลยค่ะเยอะมากก็กิ๊บก็ยิ้มค่ะแล้วก็ใส่เหมือนเดิม ถ้าหมอไม่ว่าแม่ไม่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทำทุกอย่างได้ปกติคือเราเป็นแม่ค่ะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรควรอะไรไม่ควรเราจะรู้ตัวเราว่าเอ้ยนี่เริ่มเดินเยอะแล้วนะต้องนั่งหรือว่าเอ้ยนี่เริ่มปวดหลังหรือว่าเมื่อยแล้วนะต้องใส่รองเท้าส้นเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติกิ๊บก็จะใส่รองเท้าส้นเตี้ยแต่นอกจากออกงานหรือว่าชุดไหนคือแบบถ้าไม่ใส่ก็คือมองไม่เห็นข้อเท้าจริงๆอ่ะมันก็ต้องใส่อ่ะคือกิ๊บก็เลยแบบต้องมีดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องชื่อน้อง
บั่นทอนชีวิตเราบ้างไหมคะ
ไม่เลยไม่บั่นเลยค่ะทุกคนหวังดีเราก็เห็นเราก็มองผ่านเราก็รับฟังนะคะเรา ก็ไม่เก็บมาใส่ใจมากกว่า
ชื่อลูกสาวตั้งยัง
ไม่ตั้งค่ะก็ให้คนแบบงงไปเรื่อยๆเพราะว่าเรากะว่าให้ลูกออกมาก่อนเห็นหน้าลูกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยคิดเอาชื่อที่เหมาะกับหน้าลูกมาไม่ใช่คิดให้ลูกแบบหน้าฝรั่งแล้วออกมาแล้วแบบ เขาเรียกความหมายปะมันต้องให้ดูเหมาะกับหน้าลูกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวลูกโดนล้อเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอให้ลูกออกมาก่อน
คิดเป็นแนวไหนแนวไทยแนว
จริงๆอาจจะต้องเป็นแบบชื่อออกจีนหน่อยหรือไม่ก็แบบฝรั่งหน่อยเพราะว่าพ่อเขาเป็นไต้หวันเขาต้องใช้พาสปอร์ตไต้หวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแต่ว่าถ้าลูกออกมาหน้าบ้านมากก็คงจะให้ชื่อไทยเลยอ่ะชื่อแบบมะลิเหมือนน้องมะลิดีมะ ชื่อแบบขนมไทยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่คุณพ่อก็ยังยืนยันว่าจะให้ชื่อกาล่านะ
ไม่รู้นางเปลี่ยนเรื่อยๆพี่อย่าไปฟังเขาเดี๋ยวก็เปลี่ยนเนี่ยพี่สัมภาษณ์เขามากี่ชื่อแล้วอะเขายังไม่ลงสักชื่อเลยนะหนูก็งงบางทีเรียกลูกก็นี่เอามาจากไหนเนี่ยบางทีก็งงเหมือนกันแต่ว่าเราก็เอาเขามีความสุขในการที่เขาได้คิดเราก็ให้เขาคิดไปเรื่อยๆเลย
ไปดูดวงไหมคะให้หมอดู
มีไปหาพี่เขาเป็นยังเป็นพุทธนะคะเป็นคริสต์ก็ไปหาหลวงพี่อุเทนหลวงพี่ก็บอกว่าให้ออกมาก่อนแล้วค่อยแบบค่อยคิดชื่อละกันอะไรอย่างเงี้ยให้ดูฤกษ์ดูอะไรอย่างเงี้ยก่อน
แฟชั่นแซ่บๆดีกว่าครอบครัวจะมีอีกไหมคะสักเช็คไหม
ก็มีคนติดต่อมานะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะยังไงอาจจะคราวนี้อาจจะเป็นแค่แม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยพ่อไม่ต้องมาแล้วรู้สึกมันจะแซ่บเกินไปถ่ายด้วยแล้วไม่มีใครอยากดูเราเลยรำคาญมากทุกคนบอกเอาอีนี่ออกไปเอาอีนี่ออกไปคุณคะที่ฉันอยู่ด้วยอย่างเงี้ยคิดออกปะทุกคนอยากเห็นแต่บี้เดี๋ยวอาจจะต่อไปอาจจะท้องใหญ่กว่านี้อาจจะแบบแค่กินกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดูก่อนว่าแบบอ้วนมากหรือเปล่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ